สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษนิดนึงสำหรับน้องเอิร์นนะฮะ ก็คือ นี่ เราจะมา ขอน้องเอิร์นแต่งงานเป็นพิธีแบบจริงจังแล้วนะครับ ก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดนั้น เพราะว่า วินกับเอิร์นเนี่ยมีคุยกันมาก่อนแล้วนะครับว่าเราจะแต่งงานกันพาพ่อแม่มาเจอกันคุยกันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละ แต่ว่าวินยังไม่ได้บอกเอิญว่าเราจะจัดงานกันยังไงหรืออะไรยังไง แต่ว่าน้องเอิญพอจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นวันนี้นะครับก็น้องเอิญเขาจะแต่งตัวสวย บอกให้เขาทำผมสวยๆแต่งตัวสวยๆอะไรเงี้ยรอแล้วแต่ว่าเขายังไม่รู้เฉยๆว่า เราจะจัดงานแบบไหนให้เขานะครับแล้วแล้วพี่วินจะขอน้องเอิญยังไงนะฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราพามาคุยกับ พี่ๆของน้องเอิญดูว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วคิดเห็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้อยู่กับพี่ออมนะครับพี่สาวคนโตของน้องเอิญแล้วก็เป็นแม่ลูกสามนะครับตอนนี้พี่ออมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่น้องสาวคนเล็กจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
ก็คือตื่นเต้นมากนะคะวันนี้เพราะว่าเหมือนแบบเอิญกับวินก็คือเห็นเส้นทางความรักที่เขาคบกันมาตลอดนะคะแล้วก็เห็นว่าเอิญก็คือเป็นคนที่แบบตั้งใจทำงานก็คือเป็นคนที่ดีขึ้นเนาะส่วนวินก็คือคอย support เอิญในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตหรือเรื่องการทำงานแล้ววันนี้น้องคนเล็กนะคะซึ่งแต่ก่อนเป็นแบบ เด็กจิ๋วมากนึกออกปะเป็นเหมือนเด็กที่แบบเอาแต่ใจตัวเองแล้วเราก็ต้องคอยประคบประหงมเขาตอนนี้เขาจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่คุณเอิญน่ะนะคะกำลังจะถูกขอแต่งงานแล้วฉันก็ตื่นเต้นนะก็จริงๆฉันตื่นเต้นกว่านางอีกอะ
เด็กเอาแต่ใจ <laughs> อืม
จริงๆคือแบบนี่คือตัดชุดรอนะคะแบบไปหาเฉดสีเฉดผ้าอะไรอย่างนี้ก่อนเขาอีกแล้วก็คิดว่าวันนี้เขาก็คงตื่นเต้นเหมือนกันอยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงว่ามันเซอร์ไพรส์มากนึกออกใช่ปะ
อืม
แล้วคุณตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วพอเริ่มถ่ายคลิปแล้วเริ่มเริ่มใจเต้นตุบตุบตุบแล้ว
คือคือตอนคือตอนพี่อิดอะตอนที่พี่อิดขอพี่ชาพี่อิดพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะพี่อิดตื่นเต้นมากเหมือนอยู่ไม่นิ่งอะเหมือนเป็น hyper อะ
<laughs>
เนื้อใช่คืออยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยแต่ตื่นเต้นมากแต่แต่อันนี้ดูนิ่งอันนี้ดูนิ่งผิดปกติคิดว่าน่าจะตื่นเต้นลึกๆอะฉันว่าเธอตื่นเต้น
ลุกลี้ลุกลน แต่ในใจนี่ในใจนี่ใช่ลึกๆนี่คือตอนนี้กำลังแบบ
ในใจคือตึกตักตึกตักอยู่เออ
ใช่แต่ว่า แสดงอาการออกมาได้แค่นี้นะครับ
<laughs> ได้แค่นี้ keep look ไว้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพอถึงสถานการณ์จริงแล้วเขาจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าพี่อ๋อมนะครับเป็นพี่สาวของเอิญคนที่สองของบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เอิญสนิทด้วยมากที่สุดนะครับอ่าพี่อ๋อมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่น้องสาวคนเล็กจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
ดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ คือในที่สุดก็มาถึงวันนี้เนาะเออแล้วก็เห็นวินก็ตั้งแต่วันแบบแรกๆที่เขาก็แบบแอบคุยกันอะไรอย่างงี้ มีแบบจำได้ว่าเออแอบเมาส์คือเอิญเอิญบอกว่าวินเนี่ยซื้อลูกอมมาให้เอิญด้วยครั้งแรก เออเห็นไหมเออเขา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเอิญเขาก็จะมาคอยมาเล่าอัปเดตตลอดอยู่แล้วแบบเรื่องชีวิตของเขาว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็อีกก้าวหนึ่งแล้ว เนาะของการใช้ชีวิตก็จะมีชีวิตครอบครัวของตัวเองนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีอะไรก็ให้อภัยกัน
ขอบคุณครับ
เนาะแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ถ้าเราแบบรักเคารพแล้วก็ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้น้องทั้งสองคนมีความสุขมากๆในชีวิตคู่ต่อจากนี้ในทุกๆวัน แล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อับจน
<laughs> พี่หอมกำลังเก็บเงินอยู่นะครับเก็บเงินอยู่
เพราะว่ารู้เลยนะคะว่าน้องดิฉันต้องมาขอเงินอย่างแน่นอนนะคะ
<laughs>
บอกบอกผ่านกล้องไว้ณที่นี้ล้อเล่น
พี่หอมเก็บไว้ให้ทีเดียวตอนงานแต่ง
อ่าโอเค
โอ เคขอบคุณนะครับ อย่าเพิ่งร้องดิยังไม่มีทิชชู่เลย ยังไม่ต้องร้องจุ๊บไว้ก่อน เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับน้องเอวาคนสวยสุดดังของเรานะครับ ก็เป็นพี่สาวของเอิญอีกคนนึงนะครับอยากจะให้เอวาเนี่ยพูดถึงความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างที่น้องสาวคนเล็กเนี่ยจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
โอ้โห เป็นความรู้สึกที่แบบหลายความรู้สึกมากๆจริงๆนะ อย่างแรกก็รู้สึกดีใจกับน้อง เพราะว่าเอวาก็รู้จักพี่วินอยู่แล้ว
อืม
พี่วินก็เป็นพี่ชายที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจที่จะมีพี่วินเป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวด้วย ก็รู้สึกรักพี่ชายคนนี้มากๆ คอยให้คำแนะนำเอวาเยอะมากๆเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าดีใจกับเอิญมากๆที่วันนี้ความรักก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีหมายถึงได้เริ่มต้น chapter in your life ที่แบบเป็น chapter ที่สวยงาม แล้วก็เชื่อว่าเอิญกับพี่วินจะเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ แล้วหนูก็จะเป็นพี่สาวของเอิญตลอดไป เป็น best friend ของเอิญตลอดไป แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องสาวมากๆ คือมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะตั้งแต่แบบแต่ก่อนตอนที่อยู่โรงเรียนเอิญจะแบบเข้ามาหาหนูแล้วก็ร้องไห้ตลอดตอนอยู่ประถม
อืม
ซึ่งหนูก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว เอิญก็จะวิ่งมาหาแล้วก็แบบไม่อยากเรียนหนังสือ คือเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากหรือแบบ
Time flies มาก
ใช่หรือแบบเราแย่งกันอาบน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนคือเราทะเลาะกันเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแล้วเอิญก็เป็นเหมือน best friend ที่หนูเล่าความลับทุกอย่างให้ฟังแล้วเอิญก็เล่าทุกอย่างให้หนูฟังเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ดีใจกับเอิญมากๆแล้วก็รักน้องสาวคนนี้มากๆเลย เดี๋ยวรอดูว่าของขวัญวันแต่งงานให้อะไร บอกเลยว่าชอบแน่นอนืทั้งคู่ชอบแน่นอน
อ ม
บอกเลย
คอยติดตามดูนะ
ค่ะ
พูดอะไรไม่ค่อยเป็นนะหนูก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่า พี่เคยคิดว่าชีวิตของพี่เนี่ยเหมาะสมกับการอยู่คนเดียว กินคนเดียวนอนคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว จินตนาการไม่ออกว่าชีวิตนี้จะอยู่กับใครได้ยังไง แต่ว่าตอนนี้พี่จินตนาการไม่ออกว่าที่ใช้ชีวิตกับโดยที่มันไม่มีหนู มันจะเป็นยังไง
ก็วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะ ถ้าสมมติเห็นได้ก็คือร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่พี่วินขอเลย คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าพอรู้คร่าวๆ เพราะว่าพี่เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่ไม่อยู่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเราพอรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นวันนี้แหละ เราก็เลยแต่งตัวสวยเลยนะคะ แล้วก็พร้อมรับช่อดอกไม้แล้วก็แหวนจากพี่วินนั่นเอง แต่ก็ไม่รู้ว่า prop จะเป็นอย่างนี้ หรือว่าแบบจะมีคนมีใครมาบ้างอะไรก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆ ก็เลยร้องไห้ แต่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็คือพี่วินขอแบบซึ้งมากๆ คือไม่คิดว่าพี่วินจะพูดอะไรเลย คิดว่าจะแค่คุกเข่าแล้วก็แต่งงานกันนะอย่างนี้ แต่ก็พอจำได้อยู่ว่าพี่วินพูดว่าอะไรแต่จำไม่ได้ครึ่งหลัง เพราะฉะนั้นก็ย้อนดูในคลิปได้ว่าพี่วินพูดอะไรบ้าง
ตอนนั้นสปีดหลุดไปแล้ว
เพราะว่าโชคดีมากที่ยังมีไมค์ก็เลยทำให้จำได้ว่าพี่วิน พูดอะไรสามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามา support เข้ามา congratulation หรือยินดีพวกเราสองคนนะคะ มีความสุขมากๆเลย
นะครับ
ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลยว่าคลิปตอนแต่งงานเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ